สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Life Talk Station พื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกเรื่องในใจคุณค่ะ วันนี้เจอกับพี่เจษกับหัวข้อ 4 สัญญาณที่จะบอกได้ว่า เขาจริงจังกับคุณ เรามาดูสัญญาณที่1กันเลยนะคะ สัญญาณที่1ค่ะ เรื่องเวลา เขาจะมีเวลาว่างให้คุณ หลายคนมักจะบอกว่า พี่แฟนหนูไม่มีเวลาว่างเลย เขายุ่งมากเลย เจ้แฟนหนูทำงานทุกวันเลย เขาไม่ว่างเลย หนูเลยต้องไปเจอเขา อย่าลืมนะคะทุกคน มีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมง 1 ปีมี 12 เดือนเท่ากัน ความรักนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน ที่จะมาแชร์และให้ซึ่งกันและกัน ต่างคุณให้ฉัน ฉันให้คุณ ฉันมีเวลาว่าง คุณก็ต้องให้เวลากับฉัน ถ้า คุณสำคัญมากพอ ผู้ชายจะมีเวลาว่างให้คุณค่ะ ถ้าคุณสำคัญในความสัมพันธ์ เขาจะมีเวลาว่างให้คุณเสมอค่ะ ว่างนี้ไม่ใช่แค่ว่า ว่างเฉพาะเวลาที่เขาต้องการ แต่ต้องว่างในเวลาที่เราต้องการเช่นเดียวกัน คือความรักมันคือการแชร์ของคนสองคน ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สัญญาณข้อที่2ต่อมาเลยนะคะ เขาจะนำพาคุณไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงของเขา โลกแห่งความเป็นจริงของเขาก็คือ เขาพักที่ไหน เป็นลูกใคร ทำงานอะไร ชอบกินอะไร มีร้านอาหารโปรดใช่ไหม สัญญาณนี้ก็เป็นสัญญาณที่สำคัญอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เรารู้ได้ว่าเขาต้องการไปต่อกับเราไหม ในความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ เมื่อมันเติบโตขึ้น เขาต้องแชร์โลกแห่งความเป็นจริงกับคุณ อย่างเช่น บางคนบอกพี่ว่า พี่แฟนหนูเป็น introvert เขาไม่มีเพื่อนหรอก เขาไม่ชอบให้หนูไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา โอเคค่ะ อันนี้ก็เข้าใจได้ แต่ เขาน่าจะมีร้านอาหารที่เขาชอบไปกินประจำ เชื่อได้เลย และถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ เขาต้องพาคุณไปรู้จัก คนในชีวิตของเขา อาจจะ เพื่อนเขา แต่ถ้าเกิดเป็น introvert ไม่มีเพื่อนใช่ไหมคะ เขาต้องพาคุณไปกินข้าวนอกบ้าน หรือเดินเฉยๆเล่นๆชิลๆข้างนอก ไม่ใช่เขาจะเก็บคุณไว้ในห้อง หรือเจอกันเฉพาะในห้องอย่างนั้น มันไม่โอเค สัญญาณข้อที่3นะคะ support ในทุกๆเรื่องที่เราไปเจอมา ในความสัมพันธ์ที่ดี เขาจะเข้าไปอยู่ในโมเมนต์นั้นของคุณ ไม่ว่าคุณจะร้องไห้ครั้ง แต่ถ้าเกิดคุณประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนชั้นบ้าง จบการศึกษาบ้าง เขาก็จะเข้าไปอยู่ในโมเมนต์นั้นเหมือนกัน เขาก็จะแสดงความยินดีกับคุณ หรือคอยอยู่ข้างๆคุณตลอดเวลา ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร เรามาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4 อนาคตของเขาจะมีคุณอยู่ในนั้น อนาคตของเขาจะมีคุณอยู่ในนั้น ยังไงคะ เขาจะเริ่มเปลี่ยนคำพูดที่ว่าของคุณหรือของผมเป็นของเรา ยกตัวอย่างง่ายๆ จะเริ่มจาก วันหยุดนี้พวกเราจะทำอะไรดี ก่อนหน้านี้เขาอาจจะบอกว่าวันหยุดนี้ผมจะไปอันนั้นกับเพื่อน ผมจะไปทำอันนี้กับเพื่อน ไปออกกำลังกายกับเพื่อน เขาจะเปลี่ยนเป็นว่า คุณจะไปกับผมไหม หรือวันหยุดนี้เราจะไปทำอะไรกันดี คือมีแพลนบางอย่างสำหรับเราสองคน มาถึงทั้ง4ข้อแล้วนะคะ ครบแล้ว ใครมีสัญญาณอะไร หนึ่งในนี้บ้างไหมคะ ถ้ามี ยินดีด้วยนะคะว่าอาจจะเป็นสัญญาณในทางที่ดีว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจจะเจอความรักแท้ก็ได้ค่ะ ทุกคนถ้าเกิดว่ามันไม่มีสัญญาณแบบนี้ ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จใน คุณจะไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะ คุณไม่ต้องเชื่อพี่ก็ได้ คุณแค่เชื่อ สัญชาตญาณของคุณ เชื่อเซนส์ของคุณ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน พี่ก็ ไม่ได้บอกว่าที่พี่พูดมันคือความถูกต้อง 100% พี่แค่แชร์ในมุมของชีวิตที่ผ่านมาในเรื่องของพี่ และที่นี่คือ Life Talk Station เราจะคุยกันในทุกๆเรื่อง หรือคุณอยากให้พี่คุยเรื่องอะไร อยากรู้ มุมมองชีวิตของพี่ในมุมไหน อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ หรือคุณมีสัญญาณที่แตกต่างจากที่พี่พูดมา เหมือนเดิมค่ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ ได้เหมือนกัน พี่อยากอ่าน ทุกๆมุมมองของทุกคนที่อยากแชร์ในช่องนี้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ และยินดีกับ สัญญาณดีๆที่ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย